ใครจะมาโอซาก้า มาโกเบ เกียวโต นาราวาคายาม่า ก็จะต้องมาลงที่คันไซ International Airport แห่งนี้เนี่ยแหละครับ
ได้เลยครับพี่ตูน เดี๋ยวจะสอนให้ครับ คำแรกครับ สนามบิน คูโค
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。流れ星を見上げていたあの夜も。
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์ครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Japan มาดูมะ มาดูมารู้ภาษาญี่ปุ่นถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะฮะ นี่เพิ่งจะลงเครื่องผ่านตมมาหมาดๆเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้คือสนามบินคันไซประเทศญี่ปุ่นนะฮะ หรือว่าคันไซ International นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาลงที่ Terminal สอง เพราะนั้นก่อนที่เราจะต่อเข้าเมืองโอซาก้าเนี่ยเราจะต้องต่อ bus ไปที่ Terminal หนึ่งอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็มาลงตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะฮะ นี่ยังไม่ทันไม่ได้นอนเลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีอะไรสนุกสนุกและความรู้ดีๆมาฝากแน่นอน ว่าแล้วเนี่ยเริ่มที่เรื่องของสนามบินเลยดีกว่า รบกวนขออนุญาตฝากถึงโต๊ะเซนเซครับ สนามบิน หนังสือเดินทาง ตั๋วเครื่องบินเนี่ยสิ่งต่างๆที่วันนี้ผมใช้ในการเดินทางมาที่นี่เนี่ย เอ๊ะเขาคุยเป็นภาษาญี่ปุ่น พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรกันบ้างครับ รบกวนหน่อยนะครับ
ได้เลยครับพี่ตูน เดี๋ยวจะสอนให้ครับ คำแรกครับ สนามบิน คูโค พูดอีกครั้งนึงนะครับ คูโค คูโค และคำถัดมาครับ หนังสือเดินทาง คำนี้เราจะใช้เป็นคำทับศัพท์นะครับ passport อีกครั้งนะครับ passport passport คำถัดไปครับ ตั๋วเครื่องบิน โคคูเคง อีกรอบนะครับ โคคูเคง โคคูเคง เอาไปลองฝึกพูดกันดูนะครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เจอเรื่องน่าสนใจในสนามบินนะฮะ คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแห่งเครื่อง machine หรือเครื่องจักรกลอยู่แล้ว เราจะเห็นตู้กดน้ำอัตโนมัติ ตู้หยอดเหรียญกาชาปองเต็มไปหมด สนามบินครับ เป็นที่จ่ายเงินค่าจอดรถอัตโนมัตินะฮะ ไม่มีพนักงานเลย ไม่ต้องมายื่นบัตรเสียค่าตั๋วค่าที่จอดอะไรแต่อย่างใดนี่ก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะ ว่าจ่ายเงินเท่าไหร่ สองร้อย เยน ทุกๆ สามสิบ นาที แล้วก็แบบเหมาจ่าย แบบมากสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่ามากกว่านั้นสำหรับคนที่จอด แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศหรือในประเทศแบบบินไกลๆ จะจอดแช่ไว้นานๆเนี่ยก็เสียเงินยังไงบ้าง เขาจะมีรายละเอียด แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาก็มาหยอดกันตรงนี้เลยเนี่ย ก็จะมีเหรียญ สิบ ห้าสิบ ร้อย ห้าร้อย เยน เหรียญมากสุดก็จะคือ ห้าร้อย เยนนั่นเอง ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งเยน ห้า เยนนี้เขาจะไม่รับนะฮะเครื่อง แบงก์ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่น เยน สะดวกสบายมาก พอใส่เงินใส่เหรียญไปเรียบร้อยปุ๊บได้เงินทอนออกมา ก็จะออกมาพร้อมใบเสร็จแบบนี้นะฮะ คือทุกอย่างที่ญี่ปุ่นจะมีใบเสร็จให้เสมอนะครับ เป็นการการันตีว่าเราใช้เงินไปกับอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอารถมา อ่ะ เราทิ้งให้เขา สนามบินคันไซหรือว่าคันไซ International Airport นะครับ เป็นสนามบินที่สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และความมหัศจรรย์ของเขาก็คือเขาสร้างขึ้นกลางทะเลนะฮะ ไม่ได้อยู่บนแผ่นดินที่มีมาแต่แรกนะคุณผู้ชม ถมทะเล ค่อยๆถม ค่อยๆสร้างจนกลายเป็นสนามบินที่ยิ่งใหญ่ประจำภูมิภาคคันไซเลยครับ ไม่ว่าใครจะมาโอซาก้า มาโกเบ เกียวโต นาราวาคายาม่า ก็จะต้องมาลงที่คันไซ International Airport แห่งนี้เนี่ยแหละครับอยากรู้ว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเป็นประโยคต้องพูดว่ายังไงบ้างครับ โต๊ะเซนเซครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ลืมถาม เมื่อกี้พอเข้ามาใช่ไหมก็มีตม.หรือว่าจุดตรวจคนเข้าเมือง เราเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร แล้วก็กระเป๋าเดินทางเนี่ย เอ๊ะเราทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยไหม baggage luggage หรือเขามีคำศัพท์เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยเฉพาะ รบกวนโต๊ะเซนเซอีกสักครั้งนะครับ
งั้นเราลองมาดูการพูดแบบเป็นประโยคกันนะครับ เครื่องบินลงที่สนามบินคันไซ この飛行機は関西空港行きですพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ この飛行機は関西空港行きですこの飛行機は関西空港行きですคำว่า この飛行機แปลว่าเครื่องบินลำนี้ครับ วะเป็นตัวเชื่อม คันไซคูโคแปลว่าสนามบินคันไซ ยูคิเดสแปลว่าไปครับ พูดอีกครั้งนะครับ この飛行機は関西空港行きですลองฝึกพูดกันดูนะครับ คำว่าจุดตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งเราสามารถพูดได้สองคำครับ โดยคำทับศัพท์เราจะเรียกว่า immigration อีกครั้งนะครับ immigration immigration สำหรับคำที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า 入国審査場อีกครั้งนะครับ 入国審査場入国審査場และคำว่ากระเป๋าเดินทางครับ スーツケースอีกครั้งนะครับ スーツケーススーツケースลองไปฝึกพูดกันดูนะครับ
ขอบคุณโต๊ะเซนเซนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะถามต่อแล้วว่า เอ๊ะ คุณเอากระเป๋าเดินทางมาเที่ยวรอบเนี้ย เอามากี่ใบ แล้วจะชั่งน้ำหนักกระเป๋าเดินทางเนี่ย ต้องชั่งยังไง หรือคำศัพท์ในสนามบินเพิ่มเติม นี่วันนี้ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะ นึกขึ้นได้ก็เลยอยากรู้ฮะ ด่านศุลกากร โอ้โห ดูเป็นคำเฉพาะมากเลยนะ ไม่รู้ว่ามีคำศัพท์นี้ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ terminal ครับโต๊ะเซนเซ ไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีคำนี้ไหมคำว่า terminal เนี่ย แล้วผมอยากจะถามต่อ เพราะตอนนี้เดินวนเริ่มหลงทางแล้ว เมื่อกี้ที่พูดไว้ตอนต้นว่าเราอยู่ terminal สอง เดี๋ยวต้องต่อรถบัสไป terminal หนึ่งเพื่อนั่งรถไฟเข้าเมือง แล้ว terminal หนึ่งไปทางไหนอะสมมติเราจะถามประโยคนี้กับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย Where is terminal one Where how I go to terminal one แต่ถามเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยต้องถามว่ายังไงครับโต๊ะเซนเซครับ
สำหรับประโยคที่ว่าฉันต้องการชั่งกระเป๋าเดินทาง พูดว่าスーツケースを測りたいですอีกครั้งนะครับスーツケースを測りたいですคำว่าスーツケースแปลว่ากระเป๋าเดินทางโวเป็นคำเชื่อมฮาคาริไตเดสแปลว่าต้องการชั่ง หรือคำว่าฮาคารุแปลว่าชั่งครับ รวมกันพูดเป็นスーツケースを測りたいですฉันต้องการชั่งกระเป๋าเดินทาง ลองฝึกพูดกันดูนะครับ และคำศัพท์ถัดไปครับ ด่านศุลกากร เซคัง อีกครั้งนะครับ เซคัง เซคัง และคำว่า terminal เราอ่านว่า ทามินารุ ซ้ำนะครับ ทามินารุ ทามินารุ สำหรับประโยคถัดไปครับ terminal หนึ่งอยู่ทางไหน เราจะพูดภาษาญี่ปุ่นว่าทามินารุอิจิวะโดโกเดสกะพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทามินารุอิจิวะโดโกเดสกะคำว่าทามินารุอิจิแปลว่า terminal หนึ่งครับคำว่าวะจะเป็นตัวเชื่อม และโดโกเดสกะจะแปลว่าอยู่ที่ไหน พูดรวมกันเป็นทามินารุอิจิวะโดโกเดสกะ terminal หนึ่งอยู่ทางไหน ลองฝึกพูดกันดูนะครับ
ได้เรียนรู้คำศัพท์และประโยคน่ารู้จากโต๊ะเซนเซกันไปแล้วนะครับ วันนี้ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกนะฮะ กับเรื่องน่ารู้เจแปนมาดูมะ
เรื่องน่ารู้เจแปนมาดูมะ ตอนธงปลาคาร์ฟ ธงปลาคาร์ฟหรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโคอิโนโบริ เป็นที่รู้จักกันในฐานะธงประดับเทศกาลของเด็กผู้ชาย ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปี ประเพณีการติดธงปลาจะมีในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เป็นช่วงที่ญี่ปุ่นมีการหยุดยาว ดังนั้นคนจึงนิยมไปท่องเที่ยวกันในช่วงนี้ ซึ่งความหมายของธงเมื่อก่อนจะหมายถึงวันเด็กของเด็กผู้ชายเพียงเท่านั้น ซึ่งสมัยก่อนใครที่มีลูกชายจะมีการติดธงดังกล่าวไว้หน้าบ้าน แต่ปัจจุบันถือโดยรวมว่าเป็นของเด็กทุกคน แต่ว่าเหตุผลอะไรที่คนต้องติดธงรูปนี้ และทำไมต้องเป็นปลาชนิดนี้ ความเชื่อในอดีต สาเหตุแรกที่คนญี่ปุ่นติดธงรูปปลาชนิดนี้ เพราะได้รับอิทธิพลความเชื่อมาจากประเทศจีน ว่าปลาชนิดนี้คือมังกร ตามตำนานเล่าว่าปลาว่ายทวนกระแสน้ำในแม่น้ำฮวงโห ด้วยความมุมานะพยายามของปลาทำให้ได้กลายร่างเป็นมังกร การแขวนธงปลาชนิดนี้จึงเป็นการให้ลูกชายระลึกถึงการมีความเพียรเพื่อให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับปลาที่ว่ายทวนน้ำนั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องสิริมงคลค่ะ เพราะคนญี่ปุ่นมีความเชื่ออยู่แล้วว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับบ้าน ดังนั้นเราจึงจะเห็นบ้านในญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงปลาชนิดนี้ไว้แทบทุกบ้าน ยิ่งหากเลี้ยงตามหลักฮวงจุ้ยแล้วแล้วก็จะช่วยเพิ่มโชคลาภดูดซับสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้านได้เป็นอย่างดี ดังนั้นธงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยนำโชคได้เช่นกัน เป็นสัญลักษณ์สร้างความสุข โดยการติดธงปลานั้นจะมีการจัดแบ่งสีต่างๆของธงตามอายุของคนในบ้าน ซึ่งสามารถจัดการเรียงสีได้ดังนี้ สีดำแทนปลาพ่อ สีชมพูเข้มหรือสีแดงแทนปลาแม่ ส่วนสีฟ้าแทนปลาลูก หากบ้านไหนมีลูกหลายคนก็จะเพิ่มสีน้ำเงิน ส้ม สีม่วง สีเขียวตามลำดับค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องของธงปลาคาร์ฟนะครับสัญลักษณ์ของเด็กผู้ชายในประเทศญี่ปุ่นนะฮะเขาจะมีวันเด็กผู้ชายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะบ้านไหนที่มีเด็กผู้ชายในวันนี้เขาจะประดับธงปลาคาร์ฟหน้าบ้านเหมือนที่เราเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับและนอกเหนือจากเรื่องน่ารู้แล้วเนี่ยโต๊ะเซนเซยังมีคำคมดีๆของภาษาญี่ปุ่นมาฝากกันด้วยครับ
คำคมภาษาญี่ปุ่น 日本のことわざ。安するより産むが易しいแปลว่าการให้กำเนิดเด็กทารกนั้นง่ายเสียกว่าการวิตกกังวลถึงมัน
โอ้โห วันนี้เรียกว่าครบถ้วนนะฮะ ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยเลยทั้งคำศัพท์เรื่องน่ารู้ประโยคน่าใช้ในภาษาญี่ปุ่นกับ Japan มาดูมะ และครั้งหน้าผมตูนวรัตน์จะมีเรื่องอะไรมาฝาก ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นอีก รับรองว่าเต็มอิ่มตลอดทั้งซีซั่นแน่นอนนะครับ กับเรื่องราวดีๆ และสามารถชมย้อนหลังได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นั่นเองนะครับ วันนี้ขอบพระคุณโต๊ะเซนเซมากๆเลยนะครับ อาริกาโตโกไซมัสครับ และครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝาก เดี๋ยวมาเจอกันได้ที่นี่ที่เดิมนะฮะ วันนี้ตูนวรัตน์ขอเดินทางเข้าเมืองก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชมฮะ สวัสดีครับ บาย คือต้องบอกว่ารถไฟญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายแบบด้วยกันนะครับ มีรถไฟความเร็วสูง หรือที่เราเรียกกันว่าชินคันเซ็นนะฮะ แล้วก็รถไฟในเมืองครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายบริษัทด้วยกัน มีรถไฟลอยฟ้าโมโนเรล รถไฟใต้ดิน ซึ่งทุกอย่างของเขาเนี่ยจะเชื่อมถึงกันหมดเลยนะฮะ